สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มาพบกับผมนะครับ ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการคลุกอาหารปลากับวิตามินแบบง่ายๆนะครับ ตามแบบฉบับที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ถ้าถามว่าวิตามินเนี่ยที่เราให้ปลาไปเนี่ยมันจะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณให้วิตามินประเภทไหนกับปลานะครับ แต่วิตามินที่ผมให้อยู่เป็นประจำนะครับ จะมีอยู่2ตัวนะครับ ซึ่งเจ้า2ตัวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ การกินอาหารของปลาเนี่ยจะกินได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมันจะช่วยเสริมภูมิต้านทานของปลาที่ผมเลี้ยงนะครับ ก็คือมันจะไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ สภาพอากาศเปลี่ยนเนี่ยปลาก็จะไม่น็อกไม่ตายนะครับ ปลาตายแบบไม่มีเหตุผลก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งใครที่สนใจลองติดตามต่อในคลิปเลยนะครับ ครับสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีขวดน้ำเจาะรู1ใบนะครับ แล้วก็น้ำจากบ่อปลานะครับ ที่เราจะใช้ผสมกับวิตามินนะครับ ผมจะไม่ใช้น้ำประปานะครับ เพราะมันมีคลอรีนสูงนะครับ วิตามินที่ผมใช้นะครับมีอยู่2ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะช่วยเสริมชีวนะนะครับ ทำให้ปลาเราเนี่ยกินอาหารได้เก่งขึ้นนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นวิตามินรวมกับแร่ธาตุนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ปลาเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ ร่าเริงนะครับ กินอาหารได้เก่งด้วยนะครับ ครับ ส่วนด้านปริมาณที่เราใช้นะครับ ก็ตามที่หน้าซองเขาบอกเลยนะครับ ซึ่งผมก็ใช้อยู่ประมาณ 5 กรัมต่ออาหาร 1 กิโลนะครับ ซึ่งวิตามินที่เราจะเอามาผสมกับน้ำบ่อปลาในขวดเราเนี่ย ก็จะผ่านการชั่งตวงวัดเรียบร้อยนะครับ โดยถ้าเกิดเราใช้อยู่อาหารเนี่ยวันละ 20 กิโลเนี่ย เราก็ใช้วิตามินอยู่ชนิดละ 100 กรัมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้อยู่ 2 ตัวนะครับผม เมื่อเราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เขย่าวิตามินทั้ง2ตัวให้เข้ากันเลยนะครับ หลังจากผสมเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะเอาวิตามินนะครับ กับน้ำเนี่ยมาพรมบนอาหารเลยนะครับ อาหารที่ใช้ก็เป็นอาหารแห้งนะครับ ที่ยังไม่ได้ผ่านการคลุกเคล้าอะไรมาเลยครับ เป็นอาหารจากกระสอบเลยนะครับ พอพรมแล้วเนี่ยเราก็ใช้มือนั่นแหละครับคลุกง่ายๆนะครับ คลุกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเข้ากันนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเราให้วิตามินน้อยไปเนี่ย เราก็เติมเข้าไป ประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนที่โอเคมากๆเลยนะครับสำหรับการที่เราคลุกแล้วเก็บไว้ในถังนะครับ แต่ถ้าใครเปียกมากกว่านี้นะครับ แบบเผลอทำน้ำหกใส่เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ ก็แค่เอาไปผึ่งไว้ในร่มนะครับ ให้ลมโกกเนี่ย แล้วค่อยให้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่มันจะเสียเวลาในการผึ่งลมนิดหน่อยนะครับผม จากนั้นนะครับก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ หรือว่าใคร ไม่อยากรอคลุกแล้วให้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งอาหารมันลอยน้ำอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นเวลาที่ผมทิ้งไว้นะครับ ใครที่กลัวว่ามันจะเป็นก้อนนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ หรือใครจะคลุก แล้วให้เลยก็ได้ไม่มีปัญหา หรือคลุกไว้ข้ามวันก็ได้นะครับ นี่ผมแค่ 2-3 ชั่วโมงเองนะครับ เนี่ยคลุกให้อาหารก็ไม่ได้จับตัวเป็นก้อนนะครับ เนี่ยก็แยกกันเป็นเม็ดๆเหมือนตอนแรกก่อนที่จะคลุกเลยนะครับ แต่อาจจะติดกันนิดหน่อยนะครับ แต่เราใช้มือบีบๆแล้วเนี่ยก็แตกเป็นเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ใครที่กังวลว่าอาหารมันจะเป็นก้อนนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ พอเราคลุกเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาอาหารให้ปลาได้เลยนะครับ นี่ปลาก็กินอาหารปกตินะครับ สังเกตปลาที่ผมให้นะครับ นี่ร่าเริงสุดๆเลยนะครับ เนี่ยโอ้นี่มารอกินอาหารกันเต็มเลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะลงให้ประจำ